ยเยเยเจอเดอเดอเดอเยชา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  มันมีวันจะทำวิดีโอ เย่เย่เย่มันมีเพลงคริสต์มาสหรือเพลงอะไรต่างๆเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ทุกคนก็รู้ทุกเพลงของผม ทุกคนลองดูแล้วก็กดไลค์ช่องผม ทั้งหมดขอกดไลค์ให้เย่เย่โยโยโย แล้วคลิปนี้ด้วยนะครับเย่เย่ เย่เย่เย่ เย่วิดีโอ YouTube เย่ วิดีโอ YouTube เย่ วิดีโอ YouTube เย่ วิดีโอเย่ วิดีโอ yes โจ เย ทุกคนก็รู้มันมีเพลง Rainbow Friend ทุกคนก็ต้องดูวิดีโอผมมันมีเพลงธงชาติไทยแล้วก็กรุงเทพมหานครแบดบอยบาสมกับ แบดบอยบาสมกับรักนะเว้ยทุกคนก็รู้ทุกเพลงเลยนั้นนั้นนั้นละครับผมทุกคนก็รู้มันอาจจะมีวิดีโอซ้ำแบบก็ได้ทุกคนก็รู้เย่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  โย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  ทุกคนก็รู้เย่เย่เย่ว้าวว้าวว้าวเย่เย่เย่ ทุกคนก็รู้เลยนะครับปั๊บครับครับครับ เย้